เอาละครับพี่น้องเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาไทยกัมพูชาก็ได้มีการประชุมหารือความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ครั้งที่หนึ่งที่โรงแรมอินโดจีนจังหวัดสระแก้วกัน และเมื่อมีการหารือและก็มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการร่วมลงนามบันทึกการประชุมและยังมีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันโดยมีคณะทำงานฝ่ายละ สิบสอง คนร่วมกันจัดทำร่างแผนการปราบปรามหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Action Plan โดยจะมีการแลกเปลี่ยนร่างแผนการปราบปรามครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายทำการตรวจสอบและปรับแก้โดยตั้งเป้าว่าให้ได้แผนปฏิบัติการฉบับสมบูรณ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แหละครับเพื่อนำเสนอเข้าสู่การประชุม จี บี ซี สมัยพิเศษครั้งที่สองในวันที่ สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ต่อไปโดยทางฝ่ายกัมพูชานั้นก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมหารือความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้แหละครับส่วนจะประชุมกันที่ไหนอย่างไรนั้นยังไม่ระบุครับในตอนนี้ใกล้ๆก็คงจะแจ้งความชัดเจนกันอีกครั้งนะครับ และสำหรับเนื้อหาในการประชุมในครั้งนี้ก็ได้มีการพูดคุยถึงปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ที่เป็นปัญหาร้ายแรงของประเทศไทยพี่น้องประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างโดยประเทศไทยได้ส่งข้อมูลฐานคอลเซ็นเตอร์ให้กับผู้แทนทางกัมพูชาไปแล้วเพื่อให้ทางกัมพูชารับทราบนะครับว่าทางการไทยมีข้อมูลว่าฐานคอลเซ็นเตอร์กัมพูชานั้นอยู่ตรงไหนจุดไหนที่ไหนกันบ้างซึ่งทางกัมพูชาเองก็รับปากแล้วครับว่าจะจัดทำแผนการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ประกอบข้อมูลที่ทางการไทยมอบไปให้ซึ่งผลการปฏิบัติทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลก็จะมีการนำไปรายงานในที่ประชุม จี บี ซี ในครั้งถัดไปนั่นเองครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย